สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพอแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับในวันที่ 30 สิงหาคม 2564 นะครับวันนี้แอดมินก็ได้เดินทางมาที่ศาลปู่พาดงขวางนะครับจะมาขอตัวเลขโชคลาภกับเพิ่นเนาะครับเนาะว่าเพิ่นปู่พาเพิ่นจะให้ตัวเลขโชคลาภตัวใดก็อยากให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเนาะครับเนาะ วันนี้แอดมินก็มีโอกาสได้เดินทางมากับน้องคอดกับแม่เน่านะครับก็ให้คุณยายเน่านะครับเป็นคนจุดตัวเลขโชคลาภให้เนาะครับเนาะ ปู่พาเพิ่นจะเขียนตัวเลขให้ตัวใดก็ให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเด้อครับเด้อ เพื่อปู่พาเพิ่นเขียนให้อาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะในงวดวันที่1กันยายน2564นะครับครับท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเนาะครับเนาะ
สิหายอยู่ดอก เอาวางไว้สักก่อนเทียนเฮ็ดลงมา
เดี๋ยวไหว้ปู่กัน
ไหว้ปู่สักก่อน
ไหว้ปู่ก่อน
ขอโศกขอไส้นำเด้อ
ขยายไปจุดเด้อ
เออ โอ้ยมาขอโศกขอไส้เรื่องงวดนี่ให้ถือเลขนี่ แห่งทุกข์แห่งยากใส่หนี้ใส่สินเนี่ยเออ
ขอเลขกับปูเนี่ยเนาะก็ได้
ให้มีโศกมีไส้เนี่ยเด้อบอกลูกบอกเลขใหญ่แล้วตลอดลูกบอกให้บอกเนี่ยสามตัวสองตัวเลยถือตัว
ปลดหนี้ปลดสินเนาะยายเนาะ
บอกตัว
สามตัว
ลอตเตอรี่เลย ขอ
เดี๋ยวจุดยาสูบให้ปูกัน
โอ้ ยออกเรื่องประมาณนี้ เออ เอามาให้มันเส้นเฮ็ด
เดี๋ยวจุดยาสูบให้ปูก่อน
อย่าเฝ้าสั้นอย่าเฝ้าสั้นอย่าเฝ้าสั้น
จุดธูปให้ปูเนี่ย
เอาจุดธูปซะก่อนจุดธูปซะก่อนลูกเชื่อมาจุดธูปซะก่อนอย่าเฝ้าเฮ็ดอย่าบอกยากเด้อจุดธูปซะก่อน จุดธูปซะก่อนเชื่อมาเฮ็ดได้ เพิ่นสิให้นี่
นายปู ครับ ข้า บานมากขอโศกขอลาภมาขอสูบยาแล้วลูกหลานเด้อ
ถูกยาแล้วลูกแล้วหลานเออ
ถูกเรื่องนะ
ให้ถือเลยให้มีโศกมีไส้ให้ฝันดีฝันเขาเลย
ตรงนี้ให้หาเงินลำบากเนาะยายเนาะมันโควิด
ออกมา เงินยากก็ให้ถือแม่นอยู่โคบอกโควิดลูกเต้าไป ได้ซื้อกันบอกเป็นโตก็ถือลูกเต้าซื้อให้เพิ่นถือ ซื้อมามีเงินมีข้ามมาบ้าน โอ้สิมาเลี้ยงเก่าน่ะคันถือเลย
พอเขาฝันก็ขอเลขตัวเลขจากธูปเนาะยายเนาะ
บ่เข้าฝันก็ขอเลข YouTube นำ
ให้ปูเขียนให้อยู่ในธูปนี่ล่ะ
ให้เข้าฝันก็ แม่คือดับเลย
รับแล้วบ่ เดี๋ยวผมจุดใช่ไหม
ให้เข้าฝันก็เข้าฝันนั่นไหว้เข้าฝันก็ให้ YouTube ก็ให้ถือ ให้ลูกหลานมีโชคมีชัยนะเถิด มีทุกข์แค่ยากหาเงินก็บ่ได้ อิหยังก็ได้
ให้ยายเป็นคนจุดขอเพิ่นเนาะยายเนาะ
เออเอา
ยี่น่าจะตั้งเอง
ให้เฮ็ดไม่เฮ็ดลูกมัน สิหาย
ยี่น่าจะตั้งเอง
ครับให้ยาย
โอ้ว่าสิสั่นเองบ่ล่ะ
ขอให้
ให้น้องกอดจับเออ
น้องคอดสั้นก็ได้ ให้ยายจุดธูปเนาะ
ขอให้ได้แน่เลขสามตัวสองตัวก็บอกนี่โอ้ยซื้อลอตเตอรี่ก็ให้ซื้อแม่ซื้อ เลขเขา เข้าไปเดี๋ยวนี้เหรอมันคือ
ครับเดี๋ยวทำความสะอาดนะเดี๋ยว
เออ ที่เก่า มันเบิ่งเลข
ครับท่านผู้ชมวันนี้ก็เดินทางมากับน้องพอดกับคุณยายเน่านะครับมันก็มาขอตัวเลขโชคลาภกับปู่พาเด้อครับเด้อ หารุ่นน้ำกันว่าปู่พามันจะเขียนให้ตัวใดเนาะยายเนาะ
จ้ะมาเบิ่งตัวเลขกันเด้อให้มีโชคมีชัยเด้อมาขอ เลขออกให้เห็นถูกหยัง หาเพิ่นให้โชคงวดนี้ก็หาเพิ่นให้หาเพิ่นให้หาถือ เอามาเลี้ยงมาเกลือเพิ่นได้ขันใด
ครับ
เอา
เอาหารุ่นไปน้ำกันเนาะยายเนาะ คนจะให้ตัวใดเนาะ
เออเพิ่นสิให้ตัวใดเอาให้โชคให้ลาภลูกหลานเนี่ยปู่เอ้ยให้ทุกข์ให้ยากมายามใดก็บ่ได้เทื่อ งวดนี้ให้โลด ให้เขาฝันก็ให้ YouTube ก็บอกมา
ถ้าบ่ไปเข้าฟันเนี่ยเขียนใน YouTube เนาะ
เออเขียนให้ YouTube หลังจะเห็นชัด
ครับ
เออถูก เลขเขาเด้อมาขอนี่ งวดสิมานี่เห็นเขาเลยเต็มๆเลย อันใดก็บ่ลืมปู่ดอกสิมาเลี้ยง
สิหาน้ำดงน้ำแดงมาถวายเนาะยายเนาะ
เออหาน้ำดงน้ำแดงมาถวายหยังอะไรจะได้หยังปู่ก็บอกโลดปู่ให้ดอกเออ
ทำหมากกอกยา
ได้หยังปู่ก็บอกเอา เทียนคือบ่ใหม่คือซ้ำนั่นบ่มันคือ
หืมจะจุดหน่อย
บ่
ครับ
จุดหลายๆเลยบ่
ครับ เออนั่นน่ะจุด เอาตัวหนังสือสีแดงออกมาบัดนี้
นี่บ่แดงๆปีนออกมาหา
ครับนั่นน่ะปิ้นออกมาหาเฮามันจะเป็นตัวเลข
เอาเพิ่นสิให้อยู่แล้วล่ะงวดนี้ไหนก็ได้แน่นอนล่ะเลขงวดนี้
ได้บ่ยาย
ได้เพราะว่าเพิ่นสิให้เฮามาขอสองเทื่อแล้วเพิ่นก็ต้องให้ละงวดนี้
ปูจะให้ดอกเนาะ ครับ เอาทารุ่นไปนำกันเนาะยายเนาะเพิ่นจะให้
เออถ้ารุ่นไปนำกันเพิ่นให้อยู่แล้วละงวดนี้เอาเฮาตรงเบิ่งแท้ๆ
เลขตัวใดก็ทารุ่นไปนำกันเด้อครับเด้อ
เออถูกถูกเอ้ยลูกหลานมาเอาไปถูกให้มีโชคมีลาภเพิ่นมาเลี้ยงน้ำหวานน้ำข้าวนี่ล่ะ
เพิ่นน่ะ เพิ่นบีบแต่ ครับ
บ่ลืมปู่ดอก
เอา รอรุ่นไปนำกันเนาะยายเนาะ
รอลุ้นไปนำกัน
คุณยายเน่าเพิ่นก็มาจุดธูปขอตัวเลขโชคลาภกับปู่พาดงขวางนะครับ รอรุ่นไปนำกันเด้อว่าปู่เพิ่นจะเขียนให้ตัวใดเนาะยายเนาะ
เขียนให้ตัวใดก็ถ้าเบิ่งนำกันเด้อจังไดล่ะ เพิ่นให้โชคให้ลาภงวดนี้หาเพิ่นให้เพิ่นสงสารเพิ่นก็ให้
น้องพ่อเฮ็ดหยังกันน่ะขี้สร้างปูบ่ ขี้สร้างปูบ่
ตายอยู่หลานนะ
ฮะ
ว่าตายอยู่หลานนะ
บักลาปูบอกตัวใดเกาะเลขอ่ะ ยังเกาะ
กูบอก
เลขออกยังเกาะฮะ
วันอาทิตย์จังบอก
น้องพอดบอกเลขอยู่ในรถว่าจังไดเกาะยังเกาะ
5,000
5,000บ่น้องพอดว่า
เกือบล้น
เลขจะออก5,000บ่น้องพอดว่าบ่
เกือบล้นเอาตังไว้แต่กัน
ตั้งไว้ซะก่อนเนาะ
ฮะ ตัวจะไปล้นนี่
โอ้ยเกือบหล่น
อี
น้องพอดไปยังไงก็บอกลุงอยู่หน้ารถนี่5,000ที่บอก
5,000
ได้ไม่จะใส่5,000นะ
จะตีบอกให้หาพัน
ผู้ใดบอก ผู้ใดบอกน้องพอด
จะตี เด็กออกอยู่ป่าและเปล่า
ฮะ
เด็กออกอยู่ป่า
เด็กออกจุปลา จุมองไหนครับ
อยู่เงินเห็นน่ะ น่ะ
ตรงไหน
ที่ขาวขาว
ตัวหยังอ่ะเลขหยัง เลขหยังน้องพอด
นั่นผู้ผ้า
ครับ ไสปูผ้า
นั่นน่ะผู้ผ้าไง
ไสปูผ้า น้องพอดเห็นปูผ้าบ่
อยากเรื่อง
มากระสันมา
เรียกให้ค่ะ
เลยแล้ว
93บ่ยาย
เออนี่นั่นเลขสามคือเลย
เนี่ย
ปูเพิ่นเขียนให้แล้ว
เออเก้า
ตัวแรกเป็นเลขเก่าเนาะ
เออเลขเก้า
ตัวที่สองเป็นเลข3
สามสามเก้าสามเก้าสามเรื่องจะหายที่บาท เฮ็ดแล้วลูกคนหายแล้วพ่อแล้วลูกพ่อแล้วอย่าเอาข้างไรอันนี้เพิ่นหายแล้วลูกไรอย่าเล่นเอาไปไว้
ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งเนาะครับเนาะ เป็นศาล หลวงปู่พาดงขวางนะครับศาลหลวงปู่พาดงขวางนะครับ เห็นจักตัวละยาย
เอาเบิ่ง
เห็นจักตัวแล้ว
เห็นแต่หัวเรากล้องอยู่เลยดิ
เรียกไหน
ศูนย์เห็นเป็นศูนย์เห็นเป็นศูนย์แล้วที่ออกตัวใดก็มันเต็มแล้วน่ะ
ฮะ ไหน
เห็นเป็นศูนย์นั่นแต่ว่าเขาได้เต็มนั่นนั่นน่ะใหม่อยู่นั่นตะเบิ่งกัน
บอกครับ ครับ ตัวแรกเป็นเลขเก้าเนาะ
เออเก้า
ตัวที่สองเป็นเลข 3
สามแล้วก็ตัวสุดท้ายยังลุ่นอยู่เดี๋ยวนี้ นั่นเห็นตัวหัวมันโกกอยู่นั่นมันสิเป็นตัวใดกันตะเบิ่ง เผาปากกอดอย่าปาก
เพิ่นใหม่ยังบ่สุด
ใหม่ยังไม่สุด นั่งลงสักคนนั่งลงสักคน
แต่93นี่ชัดเนาะยายเนาะ
โอ้ยสัตว์ขาดเลยเหล็กเก่าคนหายของงามเนาะ
ครับ
ใจเตี้ยมึงน่ะ
ยังเห็นตัวหัวนะ
น้องพ่อเห็นตัวไหน
พอเห็นตัวไหนเบิ่งกันนู้นี่น้องพ่อเห็นตัวไหนนี่นั่งเบิ่งซะนู้นเรียกตัวไหนบอก โอ้ยเลขแปด
เลข8ตัวยาย
แป
เนาะ
ด
938
แปดแปดแปด
เห็นบอกคนหายงามเลยเฮา
ฟาดให้ชัดอีหลีน่ะ
ให้สัตว์อีหลีเลยเฮา
นี่น่ะได้ดังก่อนกับ
คนขี้กระดูก
โอ้คนคิงลูกเลยว่ายาย
เออ
งามบ่ยาย
งามบ่ค่ะ
งามเนาะเพิ่นเขียนให้ชัดๆเนาะ
เออเฮ็ดจะได้เห็นขอน้ำปูล่ะ
ครับ
บาดนี้จะให้เพิ่นไปเข้าฝันอยู่บ่เฮาเอาตัวซัดๆให้เพิ่นเอาบอกตัวนี้โลดบ่เฮาจังได
ใจมีน้ำ
เอา
นี่แล้วเพิ่นเอาเลขถูกเพิ่นนี่แล้วเพิ่นเขียนให้แล้ว
เนาะ เออเพิ่นเขียนให้แล้วเนาะซื้อเอาโลด
ครับ
เป็นน้ำ
โอ้ยก็บ่ทายนะถึงเสี้ยนก็หายเลยไปทายเองน่ะ พุ่นน่ะแล้วเบิ่งเพิ่นหายงามเขาก็
ที่ไหนงามงาม
อุ้ยปู่เอ้ยให้มีโชคมีลาภในงวดนี้ให้มันถือเลขนำเลยเด้อสิได้มาเลี้ยงมาเกิดเก่าแล้วก็ลูกกับหลานกันถือ
คำหมากกอกยามาให้เนาะ
เออก็มากอกยายหยัง ไก่ก็สิขามาให้กินยังไงก็ได้คันถือ
เออ
อ่าง
ถือแล้วปู่เอ้ยยังถูกแฮงอย่างเงินบ่มีจักบาท
หามันเข้าตรงกับเลขถูกเนาะ
เออห้ามันเข้าตรงกับเลขคู่คันบ่ตรงก็แสดงว่าเพิ่นให้คนละโต
ครับ
ได้15คือกันกับน้องพร
ฮะ แต่15คือกัน
15คือกันบ่แม่นสิออกจังซี่บ่
จิบจิบหาคือกันนะกับน้องพอด
แน่
แม่น
แน่
15บ่
น้องพอดไก่15บ่ครับ
ครับ
น้องพอดกับเสียงเซมซี่ได้15 บ่
กัดที่ผาคือกัน
ได้15คือกันกับคุณยายบ่
ครับน้องล่ะ
โอ้น้องพอดไก่15
บ่แม่นเพิ่นให้สองตัวบ่เลขล่างเนาะ
ถูกอาจจะเป็นเด็กลาง2 ตัว
อาจจะเป็นเลขล่างได้สองตัวเออ
ครับเลขถูกเพิ่นอาจจะให้เด็กบนเนาะ
ให้เลขบนหามัน
938เนาะเด็กถูกเพิ่นก็งามงามปูผ้ามันเขียนให้งามงามอีเนาะยายเนาะ
เออเลขล่างเฮาก็ว่า 15งามอีหลีโอ้งามอีหลี
เพิ่นเขียนให้งามงาม
เออเรียนอยู่หั่นแล้วล่ะ อยู่หั่นแล้วลูกเออเฮ็ดไปเด้อลูกเด้อ
ท่านผู้ชม
เออ
ก็เบิ่งเด้อนี่ก็มาขอตัวเลขโชคลาภกับปู่พาดงขวางนะครับเพิ่นก็เขียนให้ตัวเลข938นะครับ
เสียงซิมซี่ก็ได้น้ำกันกับหลานเนาะได้ตรงกันอีหลีเพิ่นให้อีหลีเลขล่าง
938 คุณยายเน่าเพิ่นก็เสียงเซียมซี่ทั้งหลานเพิ่นน้องพอดก็ได้15นะครับคุณยายเสียงเมื่อกี้ก็ได้15คือกัน
ได้คือกันเพิ่นให้ตัวเดียวกันเลย
ครับเพิ่นให้ตัวเดียวกัน กับพิจารณาเอาเนาะเพิ่นอาจจะให้ตัวล่างกับตัวบนก็ได้เนาะ
แม่น
เลขทูปอาจจะเป็นตัวบน เลขเซียมซี่อาจจะเป็นตัวล่างมันเพราะว่า2ตัว
ฟ้าห้องบ่ล่ะของเสียงฟ้าห้อง
ครับ
ลุงเตี้ยน
ครับ
ห้องแล้ว
ป้าห้า
ฟ้าห้องแล้วบอก ครับเอามาลาปูเร็ว
เอามาลาปูมากราบปูสักกันจังเมื่อเขาเมื่อสักกัน
ลาปู มากับมากราบปูซะกันเร็ว
เจ้าตาปา
โอ้ยปิดแล้วลุงเพื่อนสิปิดแล้วมั้ง
แน่แน่แน่ มาบัดเนี่ยกราบปู
โอ้ ยเมื่อกันเด้อบาดนี้โตดีแล้วกันเลย
ครับ แต่ตัวดีเดี๋ยวคุณยายว่ามาลาปูมากราบปูก่อน
เอ้ยเขาเลย
อ้าวยาย
เอาไป
เดี๋ยวหมดเจอไปเลย
เออเมื่อให้ลูกหลานลูกหลานก็ได้ดูเอาไปถือเอาคนนี้ค้อนปูแล้วบ่ลูก
ครับท่านผู้ชมมณิกาเดี๋ยวไปจุดธูปกับคุณยายเน่ากับน้องพอดนะครับ ปูผ้าเบิ่งกระเขียนใส่ธูปให้เป็นตัวเลข938นะครับ ส่วนเลขเซียมซี่นะครับกับเป็นตัวเลข1หาเด้อครับเด้อเดี๋ยวแอดมินจะย้ำตัวเลขของปูผ้าดงขวางให้ท่านผู้ชมฟังอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะเลขธูปเป็นเลข938นะครับ เลขเซียมซี่เป็นเลข15นะครับครับท่านผู้ชมถ้าชื่นชอบตัวเลขของปูผ้าดงขวางเอาไว้เป็นแนวทางเด้อครับเด้อเพื่อมันเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะในงวดวันที่1กันยายน2564นะครับแอดมินก็เสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อ การลงทุนก็มีความเสี่ยง100%เนาะครับเนาะก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆก่อนลงทุนเด้อครับเด้อครับท่านผู้ชม ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำเด้อครับเด้อบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับ ที่มารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญ โชคดีตลอดปีและตลอดไป ขอให้โชคๆมันๆกันทุกคนเด้อครับ เด้อสวัสดีครับ